ตัว exo เนี่ยครับคือผมเนี่ยตัดเย็บเสื้อผ้ามานานแล้วก็เจอฝุ่นผ้านะครับทำให้ผมเป็นโรคภูมิแพ้ถึงขั้นว่าเป็นไซนัสอักเสบนะครับทีนี้ผมก็เกิดเป็นมาหลายปีแล้วฮะทีนี้พอ ปีที่แล้วผมป่วยไซนัสอักเสบนะครับต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับทีนี้ไปนอนโรงพยาบาล5
ค่ะ
คืนนะครับคุณหมอเขาลงความเห็นว่าจะต้องผ่าตัดไซนัสแต่ต้องวางเงินเป็นแสนนะครับ
ใช้เงินเป็นแสนเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
แค่ไซนัสภูมิแพ้เนี่ยจากฝุ่นผ้าเนี่ยนะ
ครับผมทีนี้ก็เลยทีนี้มันก็เยอะมาก ประกันที่ทำประกันไปก็ช่วยเราไม่ได้ใช่ไหมไม่คุ้มครองทีนี้ก็ขอย้ายเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ ทีนี้มาเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลก็ต้องมารอเตียงอีกเป็นเดือน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาเจอ คุณป้ารัตดา
ค่ะ
มาแนะนำเรื่อง exo ให้นะครับก็เลยมาทดลองใช้ดูพอใช้ไปแค่15 วันไปหมอนัดตรวจนะครับพอหมอนัดตรวจปุ๊บว่าคุณสันติไปทำอะไรมานะครับคือแผลนั้นมันยุบลงแล้วนะครับอาการดีขึ้นเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องผ่าตัดก็ได้เพราะว่าต้องลองดูก่อนนะครับทีนี้ผมก็ใช้มาตลอด ผลสุดท้ายที่หมอนัดผ่าเมื่อวันที่8 เมษายน 2552 ไม่ต้องผ่าตัดและไม่ต้องเจ็บตัวฮะก็เลยมาสนใจทำเป็นธุรกิจครับผม